สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายเอ็ดการ์ ริงเควิชในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวียคนใหม่ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระท่านนายเอ็ดการ์ ริงเควิชประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวียกรุงรีกา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบทุกประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลัตเวีย ประเทศไทยและสาธารณรัฐลัตเวียมีสัมพันธไมตรีที่ดีงามเสมอมาด้วยความเข้าใจความเคารพยกย่องและน้ำใจไมตรีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของท่านและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลการศึกษาและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจะกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางเฮสกา สเตลมาเกอร์ ผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าที่จังหวัดชลบุรี เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายชวนะทองเย็นปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน หนึ่งพัน โดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้แก่สัตว์จรจัดในพื้นที่ จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้สุนัขจรจัด สาม ตัวในพื้นที่ของกองทัพเรือพร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการเป็นที่ระลึก แล้วทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่เพื่อผ่าตัดมดลูกอักเสบและทำหมันสุนัข สิบหก ตัวโดยทรงวางยาสลบเพื่อคงภาวะการสลบและทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อการผ่าตัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การผ่าตัดทำหมันเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรซึ่งให้ผลดีที่สุดนอกจากจะช่วยลดจำนวนประชากรสัตว์แล้วยังลดโอกาสการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ได้ด้วยโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขและแมวควรนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธีและสัตว์จรจัดได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีและกองทัพเรือร่วมออกหน่วยโดยมีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการผ่าตัดทำหมัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวรวมทั้งมีสุนัขจรจัดในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเข้ารับบริการซึ่งศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการจับไปดูแลเพื่อป้องกันการเล็ดลอดผ่านเข้าไปในเขตการบินป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่ออากาศยานจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด ตัว นอกจากนี้มีการอบรมการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงวิธีการจัดการสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่ให้คนและสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ประชาชนสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนกับโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ในราคาพิเศษได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์